ถ้าคุณขึ้นเครื่องบินผิดลำ แล้วพบว่าคนแปลกหน้าที่นั่งข้างๆกลับกลายเป็นคนที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวการเดินทางที่เริ่มจากความผิดพลาด แต่กลับกลายเป็นโชคชะตาที่ไม่มีวันลืมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงประกาศดังขึ้นในสนามบิน เธอรีบวิ่งไปที่ประตูทางออกขึ้นเครื่อง หัวใจเต้นแรงเพราะกลัวจะพลาดเที่ยวบิน แต่เมื่อเธอขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้ริมหน้าต่าง กลับพบว่าบรรยากาศบนเครื่องดูแปลกไป เสียงพูดภาษาที่เธอไม่คุ้นหูดังรอบด้าน เธอมองตั๋วเครื่องบินในมืออีกครั้ง และในวินาทีนั้นเธอถึงกับชะงัก นี่ไม่ใช่เที่ยวบินที่เธอตั้งใจจะขึ้น ความกังวลเริ่มก่อตัวในใจ แต่ก่อนที่เธอจะเอื้อมมือกดเรียกพนักงาน เสียงทุ้มอบอุ่นจากด้านข้างก็ดังขึ้น คุณ ดูกังวลนะครับ ชายหนุ่มแปลกหน้าในชุดสูทเรียบหรู หันมามองเธอด้วยแววตาที่อ่อนโยน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาตามลมปรับอากาศ ดวงตาของเขามีประกายบางอย่าง ที่ทำให้เธอหยุดหายใจไปชั่วขณะ เธอตอบกลับอย่างสับสน ฉัน เหมือนจะขึ้นเครื่องผิดลำค่ะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ชายหนุ่มยิ้มออกมา บางครั้งการขึ้นผิดทางก็อาจพาเราไปเจอสิ่งที่ถูกต้อง คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคย เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์ยามเย็นกระทบปีกเครื่องบิน สร้างเงาสีทองที่สะท้อนเข้าดวงตา เขาเลื่อนมือหยิบหนังสือจากกระเป๋า และวางไว้ตรงที่วางแขนใกล้ๆเธอ คุณอาจอยากอ่านอะไรสักหน่อยระหว่างที่เรายังบินไปด้วยกัน เธอก้มมองหนังสือที่เขายื่นมา ปกหนังสือสีกรมเข้มมีร่องรอยการใช้ แต่กลับดูมีเสน่ห์ราวกับซ่อนเรื่องราวมากมาย นิ้วมือของเขาเฉียดปลายนิ้วเธอเบาๆ ความอุ่นวาบแล่นผ่านหัวใจ เธอรีบชักมือกลับแต่ก็ไม่ทันปกปิดแก้มที่ร้อนขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังก้องอยู่ด้านนอก เครื่องบินค่อยๆเคลื่อนออกจากประตูจอด เธอสูดลมหายใจลึกพยายามเรียกสติกลับคืน แต่ทุกครั้งที่เธอหันไป สายตาของเขาก็ยังจับจ้อง เหมือนอ่านความรู้สึกเธอออกทุกอย่าง คุณเดินทางไปไหนครับเขาถาม น้ำเสียงเป็นกันเองราวกับรู้จักกันมานาน เธอชะงักก่อนตอบอย่างลังเล ฉัน จริงๆแล้วฉันต้องไปเชียงใหม่ค่ะ แต่เหมือนว่าตอนนี้ฉันกำลังบินไปที่อื่น เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นนุ่มนวลเหมือนสายลม งั้นก็ยิ่งน่าสนใจสิครับ ปลายทางที่ไม่ได้ตั้งใจอาจพิเศษกว่าที่คิด เธอหันมองเขาอีกครั้ง เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาดูเรียบง่าย แต่เข้ากับบุคลิกอย่างประหลาด ปลายนิ้วเขาเคาะเบาๆบนขอบหนังสือราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่าง กลิ่นหอมจากกาแฟร้อนที่พนักงานต้อนเสิร์ฟลอยมาตามทางเดิน เธอยกถ้วยขึ้นจิบเล็กน้อย ไอร้อนของกาแฟกับเสียงหัวใจที่ยังเต้นแรงปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก คุณกลัวใช่ไหมครับ เขาถามขึ้นทันที เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเขายังคงมองลึกเข้ามา ฉันไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี ถ้าไปถึงแล้วฉันอาจจะหลงทางไม่รู้จักใครเลย เขาวางถ้วยน้ำลงตรงที่วางแขน โน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย บางครั้งการหลงทางคือวิธีที่โชคชะตา จะพาเราไปพบใครสักคน คำพูดนั้นทำให้เธอนิ่งเงียบ หัวใจสั่นระรัวราวกับกำลังฟังบทกวี ที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งเครื่องบินเริ่มทะยานสู่ท้องฟ้า แรงกดดันทำให้ร่างเธอเอนกลับไปติดเก้าอี้ แต่สายตาก็ยังไม่ละจากใบหน้าของเขา เมฆสีขาวลอยผ่านหน้าต่าง แสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าสาดเข้ามา ใบหน้าของเขาเปล่งประกายเหมือนภาพฝัน เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะความผิดพลาด หรือเป็นเพราะโชคชะตา แต่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทุกวินาทีข้างเขาทำให้เธอไม่อยากให้เที่ยวบินนี้สิ้นสุด เขาเปิดหนังสืออ่านออกเสียงประโยคหนึ่ง เสียงทุ้มของเขาก้องอยู่ในหู เส้นทางที่เราคาดไม่ถึงมักจะนำเราไปหาความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เธอหลับตาปล่อยให้เสียงนั้นซึมลึกเข้าไป เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเหลือเพียงเขากับเธอ แต่ทันใดนั้นเสียงกัปตันดังขึ้นจากลำโพง ขออภัยผู้โดยสารทุกท่าน เครื่องบินลำนี้จะเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เธอลืมตาขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เปลี่ยนเส้นทางงั้นหรือ ไปที่ไหนกันแน่ ชายหนุ่มมองเธอแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มที่ยากจะคาดเดา เห็นไหมครับ บางครั้งการเดินทางไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยจริงๆ หัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคย ความกังวลผสมกับความตื่นเต้นไหลลวนในอก ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความไม่แน่นอน และข้างๆเธอ ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้กำลังจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธออย่างที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัว เสียงประกาศของกัปตันยังคงดังก้องอยู่ในหัวเธอ เส้นทางที่เปลี่ยนไปกระทันหันทำให้ทุกอย่างยิ่งไม่แน่นอน เธอกำถ้วยกาแฟแน่นจนความร้อนซึมเข้ามาในฝ่ามือ หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ความกลัวผสมกับความตื่นเต้นสับสนกันไปหมด เธอเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงก้อนเมฆสีเข้มที่ก่อตัวหนาทึบ ชายหนุ่มข้างๆยังคงสงบ เขาเอนหลังพิงเบาะอย่างสบายใจ ราวกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลยแม้แต่น้อย คุณไม่กังวลบ้างหรือคะเธอถามเสียงแผ่ว เขาหันมามองริมฝีปากยกยิ้มบาง ผมเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมนำพาเหตุผลบางอย่างมาด้วยเสมอ คำพูดนั้นเหมือนปลอบแต่ก็เหมือนซ่อนความหมายบางอย่าง เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่รู้ว่าควรจะเชื่อมั่นตามเขาหรือยิ่งหวั่นไหว สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ ลึกจนเธอรู้สึกเหมือนถูกอ่านออกทุกความคิด เธอรีบเบือนหน้าหนีแต่ความร้อนบนแก้มก็ยังไม่จางหาย เวลาผ่านไปเครื่องบินเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย เสียงผู้โดยสารบางคนดังขึ้นด้วยความตกใจ เธอกำที่วางแขนแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อ ทันใดนั้นมือของเขาวางทับลงมา อุ่นและมั่นคง อย่ากลัวนะครับเขากระซิบเบาๆ ผมอยู่ตรงนี้ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความกังวลเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ เธอไม่รู้จักเขาดีพอแต่กลับรู้สึกไว้วางใจ เขายังไม่ปล่อยมือ สายตาอ่อนโยนของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ทั้งที่ความเป็นจริงทุกสิ่งรอบตัวกำลังวุ่นวาย คุณชื่ออะไรคะเธอถามในที่สุด เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้ เขาหัวเราะเบาๆก่อนตอบ อาทิตย์ครับ แล้วคุณล่ะ ฉันชื่อลลินเธอตอบกลับ ชื่อของเขาและเธอลอยอยู่ในอากาศเหมือนคำสัญญาลับๆ บทสนทนาค่อยๆไหลลื่น เขาเล่าถึงการเดินทางครั้งก่อนที่พลาดเครื่องแต่กลับทำให้ได้เจอเพื่อนแท้ เธอเล่าเรื่องความฝันที่อยากไปเที่ยวคนเดียวสักครั้งแต่ไม่เคยมีความกล้า ทุกคำพูดทำให้ระยะห่างระหว่างสองคนค่อยๆลดลง เวลาบนเครื่องบินที่ควรเต็มไปด้วยความเครียด กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เหมือนโลกทั้งใบมีเพียงเธอและเขา เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเขาทำให้บรรยากาศอบอุ่น กลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นกาแฟกลายเป็นกลิ่นที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันลืม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่ทำให้เธอใจสั่นทุกครั้งที่สบตา เครื่องบินยังคงมุ่งหน้าไปในเส้นทางใหม่ แสงไฟในห้องโดยสารเริ่มหรี่ลง บรรยากาศอบอุ่นและสงบแผ่กระจายรอบๆ เขาเอนตัวเล็กน้อยกระซิบใกล้หูเธอ คุณเคยเชื่อในพรหมลิขิตไหมครับ เธอสะดุ้งเล็กน้อย คำถามนั้นทำให้ใจเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ฉันไม่เคยคิดจริงจังแต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยแล้วค่ะ เขายิ้มบางๆ บางที การขึ้นเครื่องผิดลำของคุณอาจไม่ใช่ความผิดพลาดเลยก็ได้ ประโยคนั้นก้องอยู่ในหัวเธอ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง เห็นแสงดาวระยิบระยับท่ามกลางท้องฟ้ามืดมิด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งอบอุ่น และทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับชายคนนี้ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง จนกระทั่งเสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องบินลำนี้กำลังจะลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินต่างเมือง เธอเบิกตากว้าง สนามบินที่ไม่เคยคิดว่าจะไป เมืองที่เธอไม่รู้จักแม้แต่น้อย เธอหันไปมองเขา เขายังสงบเหมือนเดิม แต่สายตาที่ทอดมามีบางสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ คุณจะไม่ปล่อยให้ฉันหลงทางใช่ไหมคะ เธอถามเสียงเบา เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่นขึ้น ไม่ครับ เพราะบางทีผมอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณต้องมาที่นี่ หัวใจเธอสั่นไหว ความไม่แน่นอนที่เคยเป็นความกลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงดึงดูดที่เธอไม่อยากหนีไปไหน เครื่องบินค่อยๆลดระดับไฟในห้องโดยสารส่องแสงสลัวๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้แต่ในใจเธอมีเพียงความรู้สึกเดียวที่ชัดเจนเขาคือคนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เสียงประกาศของกัปตันยังคงดังก้องอยู่ในหัวเธอเส้นทางที่เปลี่ยนไปกระทันหันทำให้ทุกอย่างยิ่งไม่แน่นอนเธอกำถ้วยกาแฟแน่นจนความร้อนซึมเข้ามาในฝ่ามือหัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะความกลัวผสมกับความตื่นเต้นสับสนกันไปหมดเธอเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเพียงก้อนเมฆสีเข้มที่ก่อตัวหนาทึบชายหนุ่มข้างๆยังคงสงบเขาเอนหลังพิงเบาะอย่างสบายใจราวกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลยแม้แต่น้อยคุณไม่กังวลบ้างหรือคะเธอถามเสียงแผ่วเขาหันมามองริมฝีปากยกยิ้มบางผมเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมนำพาเหตุผลบางอย่างมาด้วยเสมอคำพูดนั้นเหมือนปลอบแต่ก็เหมือนซ่อนความหมายบางอย่างเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่รู้ว่าควรจะเชื่อมั่นตามเขาหรือยิ่งหวั่นไหว สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอลึกจนเธอรู้สึกเหมือนถูกอ่านออกทุกความคิดเธอรีบเบือนหน้าหนีแต่ความร้อนบนแก้มก็ยังไม่จางหายเวลาผ่านไปเครื่องบินเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อยเสียงผู้โดยสารบางคนดังขึ้นด้วยความตกใจเธอกำที่วางแขนแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อทันใดนั้นมือของเขาวางทับลงมาอุ่นและมั่นคงอย่ากลัวนะครับเขากระซิบเบาๆผมอยู่ตรงนี้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอกความกังวลเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกใหม่เธอไม่รู้จักเขาดีพอแต่กลับรู้สึกไว้วางใจเขายังไม่ปล่อยมือสายตาอ่อนโยนของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยทั้งที่ความเป็นจริงทุกสิ่งรอบตัวกำลังวุ่นวายคุณชื่ออะไรคะเธอถามในที่สุดเสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้เขาหัวเราะเบาๆก่อนตอบอาทิตย์ครับแล้วคุณล่ะฉันชื่อลลินเธอตอบกลับชื่อของเขาและเธอลอยอยู่ในอากาศเหมือนคำสัญญาลับๆบทสนทนาค่อยๆไหลลื่นเขาเล่าถึงการเดินทางครั้งก่อนที่พลาดเครื่องแต่กลับทำให้ได้เจอเพื่อนแท้เธอเล่าเรื่องความฝันที่อยากไปเที่ยวคนเดียวสักครั้งแต่ไม่เคยมีความกล้าทุกคำพูดทำให้ระยะห่างระหว่างสองคนค่อยๆลดลงเวลาบนเครื่องบินที่ควรเต็มไปด้วยความเครียดกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เหมือนโลกทั้งใบมีเพียงเธอและเขาเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเขาทำให้บรรยากาศอบอุ่นกลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นกาแฟกลายเป็นกลิ่นที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันลืมดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่ทำให้เธอใจสั่นทุกครั้งที่สบตาเครื่องบินยังคงมุ่งหน้าไปในเส้นทางใหม่แสงไฟในห้องโดยสารเริ่มหรี่ลง บรรยากาศอบอุ่นและสงบแผ่กระจายรอบๆ เขาเอนตัวเล็กน้อยกระซิบใกล้หูเธอ คุณเคยเชื่อในพรหมลิขิตไหมครับ เธอสะดุ้งเล็กน้อย คำถามนั้นทำให้ใจเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ฉันไม่เคยคิดจริงจังแต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยแล้วค่ะ เขายิ้มบางๆ บางที การขึ้นเครื่องผิดลำของคุณอาจไม่ใช่ความผิดพลาดเลยก็ได้ ประโยคนั้นก้องอยู่ในหัวเธอ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง เห็นแสงดาวระยิบระยับท่ามกลางท้องฟ้ามืดมิด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งอบอุ่น และทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับชายคนนี้ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง จนกระทั่งเสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องบินลำนี้กำลังจะลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินต่างเมือง เธอเบิกตากว้าง สนามบินที่ไม่เคยคิดว่าจะไป เมืองที่เธอไม่รู้จักแม้แต่น้อย เธอหันไปมองเขา เขายังสงบเหมือนเดิม แต่สายตาที่ทอดมามีบางสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ คุณจะไม่ปล่อยให้ฉันหลงทางใช่ไหมคะ เธอถามเสียงเบา เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่นขึ้น ไม่ครับ เพราะบางทีผมอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณต้องมาที่นี่ หัวใจเธอสั่นไหว ความไม่แน่นอนที่เคยเป็นความกลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงดึงดูดที่เธอไม่อยากหนีไปไหน เครื่องบินค่อยๆลดระดับ ไฟในห้องโดยสารส่องแสงสลัวๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้ แต่ในใจเธอ มีเพียงความรู้สึกเดียวที่ชัดเจน เขาคือคนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ลลินเอนหลังพิงเก้าอี้ไม้ที่เริ่มแข็งเกร็ง เปลือกตาหนักอึ้งเพราะความเหนื่อยล้า แต่หัวใจกลับไม่ยอมสงบลงง่ายๆ ทุกครั้งที่เธอเหลือบมอง สายตาของอาทิตย์ยังคงจับจ้องอย่างไม่เร่งร้อน สายตาที่ไม่ก้าวร้าวแต่มั่นคงจนทำให้เธอรู้สึกแปลก ฝนข้างนอกยังคงโปรยลงมา แสงไฟสนามบินสะท้อนเป็นประกายบนหยดน้ำที่ไหลตามกระจก บรรยากาศเงียบสงบจนเธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังในอก คุณอยากหลับสักพักไหมครับ เขาถามเบาๆ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนราวกับกลัวจะรบกวนความคิดเธอ เธอส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่ค่ะ ฉันกลัวว่าจะตื่นมาแล้วคุณหายไป อาทิตย์หัวเราะเบาๆ ผมไม่ไปไหนหรอกครับอย่างน้อยคืนนี้ เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกัน คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้เธออบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เธอยกแขนกอดตัวเองเบาๆเพื่อคลายความหนาว เขาสังเกตเห็นทันทีแล้วถอดเสื้อสูทพาดลงบนไหล่เธอ กลิ่นหอมอ่อนๆจากเสื้อทำให้เธอใจเต้นแรง เธอหันไปสบตาเขาริมฝีปากกำลังจะเอ่ยขอบคุณ แต่เขาเพียงยกนิ้วชี้แต่ริมฝีปากตัวเองเบาๆ เหมือนบอกให้เธอไม่ต้องพูดอะไร สายตาสองคู่สบกันอยู่อย่างนั้นเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดินสนามบินทั้งแห่งเหลือเพียงแค่เธอกับเขาลลินสูดลมหายใจลึกพยายามดึงสติกลับคืนคุณดูเหมือนรู้ทุกอย่างล่วงหน้าเธอพูดช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยอาทิตย์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มบางๆบางอย่างผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ผมเชื่อว่าการเจอคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคำพูดนั้นทำให้เธอเงียบหัวใจเธอสั่นแรงจนแทบกลบเสียงฝนเขารู้ได้อย่างไรว่าการเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่ความบังเอิญก่อนที่เธอจะถามต่อเสียงประกาศภายในสนามบินก็ดังขึ้นแจ้งว่าผู้โดยสารสามารถพักค้างในห้องรับรองได้จนถึงเช้าอาทิตย์ลุกขึ้นแล้วหันมายื่นมือไปหาที่นั่งสบายกว่านี้เถอะครับลลินลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะวางมือลงบนมือเขาสัมผัสนั้นอุ่นและมั่นคงจนทำให้เธอลืมความกังวลทั้งหมดพวกเขาเดินไปตามทางเดินเงียบๆแสงไฟสลัวทอดเงายาวบนพื้นเสียงฝนยังคงเป็นดนตรีประกอบที่ไม่ขาดหายห้องรับรองผู้โดยสารว่างเปล่าเกือบทั้งหมดมีเพียงเก้าอี้ยาวไม่กี่ตัวเรียงรายอยู่เธอและเขาเลือกนั่งใกล้หน้าต่างที่มองเห็นรันเวย์มืดมิดอาทิตย์ถอดนาฬิกาข้อมือวางบนโต๊ะเขามองมันครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเสียงเรียบเวลามันเดินไปข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่ก็ตามลลินหันไปมองเขาประโยคธรรมดานั้นกลับเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างราวกับว่าเขากำลังพูดถึงชีวิตตัวเองคุณกำลังหนีอะไรอยู่หรือเปล่าคะเธอถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวอาทิตย์หันมามองดวงตาของเขามีเงาสะท้อนบางอย่างที่เธออ่านไม่ออกแต่แล้วเขาก็ยิ้มเพียงเล็กน้อยผมไม่ได้หนีครับแค่กำลังตามหาอะไรบางอย่างคำตอบนั้นยิ่งทำให้เธอสับสนเขากำลังตามหาอะไรและทำไมต้องมาเจอเธอบนเครื่องบินผิดลำคืนนั้นเธออยากถามต่อแต่ก็เลือกจะเก็บความสงสัยไว้เพราะลึกๆในใจเธอกลัวคำตอบที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างเวลาผ่านไปช้าๆเสียงฝนเริ่มเบาลงจนแทบไม่เหลือเพียงละอองสนามบินทั้งแห่งตกอยู่ในความเงียบสงัดเธอค่อยๆเอนศีรษะลงบนไหล่เขาอาทิตย์ไม่ขยับไปไหนเพียงยกมือขึ้นวางเบาๆบนมือเธอที่วางบนตักความอบอุ่นนั้นทำให้เธอหลับตาลงในที่สุดและก่อนที่เธอจะหลับลึกเธอได้ยินเสียงเขากระซิบเบาๆขอบคุณที่ขึ้นมาผิดลำนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์แรกสาดเข้ามาในห้องรับรองเธอลืมตาช้าๆพลางขยับตัวอาทิตย์ยังคงนั่งอยู่ข้างๆดวงตาเขาปิดสนิทแต่ท่าทางสงบนิ่งเธอมองเขาอยู่นานความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวในใจเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้โดยสารที่นั่งข้างๆอีกแล้วแต่เขากลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่รู้สึกว่าการขึ้นเครื่องผิดลำคือความผิดพลาดเมื่อเขาลืมตาขึ้นรอยยิ้มบางก็ผุดขึ้นบนใบหน้าอรุณสวัสดิ์ครับลลินเธอยิ้มตอบเสียงหัวใจดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนทุกครั้งที่เขาเอ่ยชื่อเธอพนักงานสนามบินแจ้งว่าเที่ยวบินใหม่จะพร้อมในอีกสองชั่วโมงแต่เธอกลับไม่รู้สึกรีบร้อนอีกต่อไป สิ่งเดียวที่เธออยากทำคืออยู่ตรงนี้กับเขา อาทิตย์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดูข้อความครู่หนึ่ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ราวกับว่าข้อความนั้นมีความหมายสำคัญ ลลินสังเกตเห็น แต่เธอเลือกจะไม่ถาม เพราะรู้ดีว่าหากเขาอยากบอกเขาจะเล่าเอง เขาเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋าสูดหายใจลึก แล้วหันมายิ้มให้เธออีกครั้ง คุณพร้อมจะไปต่อหรือยังครับ ลลินพยักหน้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ไปต่อ หมายถึงการเดินทางหรือหมายถึงบางสิ่งที่เธอยังไม่รู้ เธอไม่รู้ว่าเมืองปลายทางรออะไรอยู่ แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว การเดินทางครั้งนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ชายที่ชื่ออาทิตย์จะกลายเป็นบทหนึ่งที่ไม่มีวันลบเลือน จากชีวิตของเธอ เสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง แจ้งว่าผู้โดยสารทุกท่านสามารถขึ้นเครื่องได้แล้ว ปลายทางคือเมืองที่ลลินไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอหันไปมองอาทิตย์ เขามองเธอกลับด้วยสายตานิ่งสงบ แต่ในความสงบนั้นเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ บนเครื่องบินลำใหม่ ลลินนั่งริมหน้าต่างอีกครั้ง อาทิตย์นั่งข้างๆเหมือนเดิม เครื่องบินค่อยๆเคลื่อนออกจากรันเวย์ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น แต่คราวนี้หัวใจเธอไม่ได้เต้นเพราะความกลัว หากเป็นเพราะคนที่นั่งเคียงข้าง เธอหันไปถามเสียงแผ่ว ข้อความเมื่อเช้าคืออะไรคะ อาทิตย์นิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มเศร้าๆ เป็นข้อความจากงานครับ พวกเขาบอกว่าไม่ต้องรีบกลับแล้ว ทำไมล่ะคะ เพราะสิ่งที่ผมตามหามานาน อาจไม่ใช่งานไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นบางสิ่งที่ผมเพิ่งเจอเมื่อคืนนี้เอง ดวงตาเขาสบกับเธอแน่นิ่ง หัวใจลินเต้นแรงจนแทบกลบเสียงรอบข้าง คุณหมายถึง เขาพยักหน้าเบาๆ หมายถึงคุณครับลลิน เธอเบิกตากว้าง ความอุ่นวาบแล่นไปทั่วร่าง ราวกับว่าทุกคำถามในใจได้คำตอบในวินาทีนั้น เธอหลบตาเล็กน้อย แก้มร้อนเผา ริมฝีปากสั่นน้อยๆก่อนจะเอ่ยออกมา บางที ฉันก็ควรขอบคุณโชคชะตา ที่ทำให้ฉันขึ้นเครื่องผิดลำ อาทิตย์หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นอบอุ่นเหมือนดนตรีในใจเธอ เขายื่นมือมาวางบนมือเธออีกครั้ง จากนี้ไปไม่ว่าปลายทางจะเป็นที่ไหน เราจะเดินไปด้วยกันนะครับ เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆขาวลอยอยู่เบื้องล่าง แสงอาทิตย์สาดเข้ามาในห้องโดยสาร ลลินยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจเธอไม่เคยรู้สึกชัดเจนเท่านี้มาก่อน การเดินทางที่ผิดพลาด กลายเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องที่สุด